เฮ้
โอ้ยเก่งเว้ย หนุ่มน้อยนี่เก่งเว้ย
เก่งอะตรงเก่งอะ ใช่ครับลูกชายลูกชาย
ไหนอะแฟนเดินได้
แฟนครับแฟน ได้
ให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนลุมแน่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  โอ้ โอ้ครับ อยู่ตรงนี้สบายไหมครับอยู่ตรงนี้ไปก่อนครับ ดูหน้า ดูหน้า
ให้ไปสอนพวกกูก็ล้มเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ไม่พอไม่พอฉีดอีก สวยแล้วเนี่ยสวยแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โอ้โดนแล้วโดนแล้ว สวัสดีวันสงกรานต์และสุขสันต์วันครอบครัวเฮ้ เดี๋ยวเราจะไปส่งน้ำผู้สูงอายุกันนะครับด้านข้างเมื่อเช้าที่ถ่ายอ่าอินเสิร์ตไปนิดนึงนะครับเตรียมงานเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวให้ก๊อตจิไปส่งน้ำผู้สูงอายุครั้งแรกของก๊อตจินะครับก๊อตจิไม่เคย นะไปดูกันก๊อตจิจะทำได้ไหม เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นน้ำกันตรงนี้นะนี่โอเคไปกัน ไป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 กันแบบนี้เหมือนเดิมขี่หลังขี่หลังเอาขาขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม โอ้โหส่องฟ้าอีกแล้วครับทุกคนทุกคนแม่เจ้า เอามือนี้จับขาไว้ เอาเร็ว เอาแล้วก็จีโดนแน่ก็จีโดนแน่บอกเลยนี่นะครับเป็นศาลเจ้าข้างบ้านนะมีรถมาด้วย ศาลเจ้าข้างบ้านอ่ะไป ก็จีโดนแน่บอกเลย คนเยอะอยู่นะครับตอนนี้ก็คือสิบโมงครึ่งเนาะ โอ้ โหคนเยอะคนเยอะ โอ้เอาส่องส่องไปหน้า โอ้โหคิวยาว คิวยาวจัด คิวยาวจัดก็จีรอคิวยาว โอ้ โอ้ เฮ้ย สวัสดีครับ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 
โอ้สวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีครับออกกล้องนะครับ
อ่าอ่า
โอ้ อันนี้ถังอะไรเนี่ยใหญ่จังดูกระเจียนนิดเดียว
นะ
อ่ะลงลงลง
มารดน้ำด้วย
มามา
อ่าอ่า
ยังไงผู้สูงอายุรดน้ำผู้สูงอายุ ใช่ ไม่รู้เลย
อบต
เอายังไม่เริ่มเลยอ่ะ
นะครับขอเชิญนะครับ
เริ่มกี่โมงอ่ะ
เดี๋ยวก็เริ่มแล้ว
เฮ้ยก๊อตจิแมวปืนมาเรียบร้อยโดนแล้วโดนแล้ว เราไปดูข้างหน้ากันดีกว่า ไปทีหลังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ก๊อตจิไปไปหน้ากัน ฮึบ อุ้ยส่องไปข้างหน้า ใจเอ๋ ใจเอ๋ใจเอ๋ <laughs> ใจเอ๋อาจจะเอ๋ตัวเอง โอ้
ครับขอเรียนให้กับผู้สูงอายุได้ทราบนะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะ
เรียบร้อย
กล่าวนำขอขมาลาโทษ
เราก็มากันแบบนี้นะ
ขอขมาลาโทษ
ขอมาลาโทษผู้สูงอายุ
ปู่ย่าตายาย
โอ้คนเยอะเลย อืมคนเยอะเลย โอ้ เออ เฮ้ยเจ็บเอาไปหาที่นั่งกันดีกว่า ตรงน้ำ
แล้วก็พี่น้องผู้สูงอายุนะครับในช่วงเวลาขอขมาลาโทษ ขอขมานี้นะลูกหลานแล้วก็ลูกไปขอขมานี้นะไม่ใช่ขมานี้
เออเออ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วสงคราม เกิดสงครามมันขึ้นแล้ว
พอจบไปแล้วก็จะได้
อ้าวหยุดยิงเฉยเลย
สาธุที่นะสาธุที่
ประกาศหยุดยิงเฉยเลย นี่เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาในช่วงนี้ให้ขอเรียนเชิญประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยโปรดอโหสิกรรม
โอ้ กิจกรรม
ให้กับลูกหลาน
กับลูกหลาน
ในครั้งนี้ด้วย
ในครั้งนี้ด้วย
นับปัจจโย
นะปัจจโย
โห
โอตุ
ตุ สาธุ
ให้ย่าพาไป นี่เอาดอกไม้ดอกไม้ โอ้ย่าตักเร็วอ่ะถ่ายไม่ทัน
ระหว่างที่ผู้นำ
ไปต่อแถวไปต่อแถว
ได้
ไปต่อแถวนู่นข้างหน้าเลยเร็วรัดรัด
รดน้ำมือ ล้างเท้าท่านและก็ขอคำอวยรวยอวยพรให้กับผู้นำด้วยให้ครับแล้วก็ลูกหลานนะลูกหลานต่อต่อจากผู้นำมาเลยนะครับลูกหลานนะลูกหลาน
โอ้ โอ้ เอาเดี๋ยวให้เขาเนี่ยต่อต่อต่อเลยต่อเลย
ต่อต่อมาเลย เดี๋ยวรอผู้นำไปก่อนนะไปกันเรื่อยๆเลยไม่ขาดระยะนะไม่ขาดระยะ
ต่อกันนี่ต่างต่อหลังคนใหญ่ ถึงแล้วป่ะเนี่ย
เออไปกันเรื่อยๆเลย
ถึงแล้วป่ะ
นะ
ไม่ถึงไม่เอาไปข้างล่างก็ได้
ปู่ย่าตายายจะได้
ต่ำ
อำนวยอวยพรให้
ไปเลยเดินเลย
นะไปรดน้ำ
อ่ะ ยืนมันขันยืนครับยืนมันขันยืน
ขอพรจากท่าน
เยอะเยอะอยู่เป็นนานๆนะครับไปไป
เออเออเออช่วยกันนะข้างหลังก็ได้ถ้าไม่เดี๋ยวโดนทูบทูบจะไม่มี
ก็จี้รถไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอแล้วขอพี่เขาข้างหลังอ่ะรถเลยครับ น้ำน้ำหัว โอ้คนเยอะ
ครับในปีนี้เป็นปีมหามงคล
ให้เราไปวงนอกไหม
นะฮะเป็นปีมหาสงกรานต์ของเรา
พอวงนอกไม่เห็นผู้สูงอายุ อ่าจะหมดแล้วเติมครับเติม
ในปี
ตั้งไว้ตั้งไว้เฉยๆ
หกแปดในปี้นี้
โอ
ท่านได้ร่วม น้ำพระพุทธส่งน้ำพระพุทธก็ได้นะเอาพรมพรมมาก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ จะได้ ขอคำอวยพร ปู่ย่าตายายของเรา
อ่าแค่นั้นแหละลูกไม่ต้องเยอะมากโอเค
ต่อให้
เรียนเก่งๆนะ
ในปีนี้นะครับ เข้าแถวกันเลยนะไม่ต้องแย่งกันนะเข้าแถวกัน
อันนี้ต้องคอยเติม
เข้าแถวกันแล้วตอนเรียงเดียว ตอนเรียงเดียวนะครับไม่ต้องรีบนะ เวลาเยอะ รดน้ำนะ ปู่ย่าตายายจะอวยพรให้ นะอวยพรให้
เรียนเก่งๆนะ ว้าว ครับครับ จะหมดยังจะหมด <laughs> มีคืนด้วยมีคืนด้วย เอาน้ำหมดน้ำหมด ขอน้ำขอน้ำ ขอน้ำหน่อยขอน้ำครับ น้ำหมด อ้าวไหนน้อยตักให้พอนะลูกข้างหลังอ่ะไม่มีคนตักให้แล้ว ใช่ครับลูกชายลูกชาย แฟนครับแฟน <laughs> โดนแล้วโดนแล้วเตรียมโดนแล้วติดรถติดรถติด โดนแล้วโดน อย่าให้แรงเลย เติมน้ำก็จีเติมน้ำมาแล้วครับมีคนมาเติมน้ำให้
น่าชื่นใจในประเพณีนี้นะน่าชื่นใจมากลูกหลานเยอะจริงๆนะเยอะมากเลยทีเดียว โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่าเดี๋ยวลูกหลานนะลูกหลานนะ ท่านได้มา รดน้ำนะปู่ย่าตายาย ในวันนี้นะครับ
เรียนเก่ง
หลังจากที่ผู้นำผู้นำของเราก็ได้ รดน้ำเสร็จแล้ว เราจะรดน้ำผู้นำก็แล้วกันนะขอความกรุณาไม่สาดนะไม่สาดใช้รดน้ำเอา
ๆเอายาเติมให้ยาเติมให้ น้ำเต็ม
เพื่อเป็นสิริมงคลนะใช้รดรดเอานะครับขอ นะขอรดน้ำนะ ผู้นำนะครับ เดี๋ยวมีลูกมีหลานแล้วก็จะเป็นผู้นำบ้าง นะ ขอพรจากท่านนะ ไม่สาดนะเราไม่สาดแบบนั้น ใช้รดน้ำนะใช้รดน้ำขอ ขอรดน้ำหน่อย นะจากผู้นำได้เลยนะครับ
เก่งอะตบมืออะ ชายลูกชาย อ้าวหมดแล้วทีเนี้ยตักให้พอตักให้พอนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ส่งย่างส่งย่างเอา รดน้ำดำหัวรดน้ำดำ ครบยัง เอายามาเติม
ผู้นำผู้ช่วยนะผู้นำผู้ช่วยมาทางด้านนี้เลยเดี๋ยวจะได้ช่วยกันแบกผ้านะช่วยกันแบกผ้า นะครับให้กับผู้สูงอายุ
ทางนี้ด้วย ก็จี้ข้างหลังด้วยนะข้างหลังด้วยดินี่ อ้าวเทเลยเทเลยออกแล้ว โอเค เป็นไง ร้อยเออ เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่โดนหัวเทียนไงไม่โดนหัวเทียน ไม่โดนหัวเทียนแม้แต่นิดเดียว ดูหน้า ดูหน้า
ให้ไม่จอดพวกกูก็ล้มแหละ
ไม่เป็นไรร้านมอไซค์อยู่ตรงนี้ ช่างอยู่นี่
บอกแล้วไปคลองตะเล้งปะ
ไปคลองตะเล้งไหม
เออไปดิไปเร็ว
เออ
คลองตะเล้งไง
ลองซอย ไม่ยอมซอยไง
เออ
ไปรอบคนเยอะ
แกไม่รอดแน่เออ เออ เรียบร้อยรถกำนันเรียบร้อยรถกำนัน ว้าว โอ้โอ้ เดี๋ยวกลับมารอบหลัง อ้าวสาดปูมีซะแล้ว
ปืนเอาปืนมา
อ่าดีด้วยอ้าวไม่โดนเลย อ่า อยากโดนด้วยนี่เป็นไง โอ้โหเต็มหัว ถือผ้ามากันด้วยถือผ้ามากันถือผ้ามากันไว้ แปลวน้ำด้วยแปลวน้ำด้วยเออ เออ เออ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเตรียมน้ำเตรียมน้ำ
โอ้มาเยอะมาเยอะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วว้าวว้าว
อุตส่าห์เตรียมน้ำจะเต็มถังเดี๋ยวน้ำไม่แห้ง
เล่นกันเองนะสาดกันเอง
โอ้โอ้โอ้มันมีคนมาสายเองไง พี่ มาหน้าน้ำแข็งมาใส่เต็มเต็มเลย
ไอโอเคไปฝั่งนี้เลย
หน้าน้ำแข็งมาใส่
มันบอกว่าอาบน้ำ
โดนอีกแล้ว
ไงเมื่อเช้าอ่ะ
เอ๊ะ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนลุมแน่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 โอ้ โอ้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  เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่เห็นมีไม่เห็นมีรถเลย โดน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 แล้วโดนแล้ว เหี้ยก็จีโดนสาดครับเพื่อนๆต้องมาช่วยแล้วแหละโอ้ก็จีโดนลุมครับเพื่อนๆต้องมาช่วยแล้วแหละโอ้ โอ้ โอ้ ไม่มีอะไรแล้วเอานี้สาดเดี๋ยวหลุดมือนะอย่าให้หลุดมือนะก่อนไปก่อนไป เออ อ่ะครับ อยู่ตรงนี้สบายไหมครับอยู่ตรงนี้ไปก่อนครับ อยู่ตรงนี้ไปก่อนครับอยู่ตรงนี้ไปก่อนเนี่ยนิ้วก็ไม่ถึง นิ้วก็ไม่ถึงเกาไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวยายกลับมา เดี๋ยวยายกลับมา
ขนุนคนกลับไปเลยอะ
ยายบอกว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อน อ้าว อ้าว เจ็บโดนเจ็บโดนเจ็บโดนแล้ว โอ้เจ็บโดนแล้ว
ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานเลยเหรอ
ใช่
อาบน้ำมาแล้วใจดี
เขาเลิกแล้วล่ะเขาเลิกแล้ว
เขาเลิกแล้วเออ
ไปแล้วรออยู่ตรงนู้นไม่มีคนนะเงียบจัด ดูดิเปียกมาแล้ว อันนี้อันนี้เขากินอันนี้กันแล้ว กินข้าวแล้วกินข้าว เหลือแล้วนี่มือ เดี๋ยว กินข้าวแล้วกินข้าวแล้ว โอ้ส่องไปทางไหนดีเนี่ย
ก็สาวลูกพีช นี่เลยที่รักไว้อยู่ ผมเข้าใจเครื่องต้องเราต้อง
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป โอ้ แล้วกินข้าวแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อยากกินข้าวแล้วอ่ะ
อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มยัง หมดแล้ว ล็อกเป้าแกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ ปลาคืนเลยปลาใส่มันเลยปลาใส่มันเลย นี่ <laughs> โดนแน่ <laughs> เออเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ โอ้โห <laughs> อ้าวบ๊ายบาย เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโดนแล้วโดนแล้ว <laughs> โอ้ไม่พอไม่พอฉีดอีก สวยแล้วเนี่ยสวยแล้ว <laughs> อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ปะแป้งตัวเอง
ว่าแป้งตัวเอง อืม ขอใบหวยหน่อย <laughs> เอาเอารถมารถมา รถมารถมา เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย อ่าเรียบร้อยเปล่ามา ลูฟี่ลูฟี่เกียร์อะไรก็จิลูฟี่เกียร์ห้านะผมขาวแล้วหัวขาว อ้าวล็อกเป้าโดนครับโดน <laughs> โอ้เร็วเร็วดูเร็ว โอ้ โอ้เปียกเปียกโดนโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โอ้โดนแล้วโดนแล้ว เอาเร็วดิเร็วดิก็จีเร็ว โอ้ต่อสองเลยอ่ะ เดี๋ยวผู้ช่วยเปียกอาจารย์แต่ผู้ช่วย โอ้ผมไม่เล่นแล้ว โอ้นานๆจะมานะไปแป๊บเดียวไปแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
โอ้ได้กันสุดท้ายด้วย
กด subscribe น้องก๊อตจิด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับสุขสันต์วันครอบครัวนะครับ ไป เอามาโดนเปล่า
ที่รักขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนช่อง
เรียบร้อย ทุกคนเรียบ
Godji Family
เรียบร้อย
ไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก subscribe เป็นพลังใจสำคัญ
เรียบร้อยครับจาน เรียบร้อยครับจาน
เป็นพลังใจสำคัญ